สวัสดีสวัสดีครับนะอยู่กับผมจ๋ายหวานเจี๊ยบนะครับรถมือสองคัดเกรดมีนบุรี by Thor Auto Cars นะครับนะวันนี้ผมจัดรถแฮชแบ็กห้าประตูตัว TOP นะครับปี สองพันสิบสอง และที่สำคัญเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นโลโอ้โหเป็นไงฮะ สบายสบายนะครับผมสบายสบาย สี่พัน กว่าบาทนะครับนะอ่ะก่อนไปชมวิธีการใส่ซื้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะอ่ะมาดูเลยไฟหน้านะครับเป็นไงฮะไฟหน้าได้แท้เดิมนะหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับนะป้ายทะเบียนสวยๆนี่หนึ่งห้าสองหนึ่งนะครับตัวโลโก้ได้เป็นโครเมียมนะคันนี้ NissanMarch นะครับ หนึ่งจุดสอง วี แอล ปี สองพันสิบสอง นะครับดูว่าตัวล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานยางดันลอปนะครับนะไฟเลี้ยวแก้มรถนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะนะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี กุญแจเป็น smart keyless ที่เปิดเป็น smart entry นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นโลนะครับพวงมาลัยมันติดฟังพวงมาลัยแท้เดิมนะเครื่องเล่นวิดีโอ เอ็ม ซี ดี นะครับเดิมโรงงานนะแอร์เป็นออโต้ตรงกลางเป็นจอดิจิตอลเกียร์ออโต้แล้วเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยสี่ที่นั่งนะครับสวยๆออปชั่นเป็นไงฮะนะตัว TOP ปี สองพันสิบสองนะห้องโดยสารด้านหลังนะครับ นี่เบาะหนังสวยๆตึงสามารถพับได้ด้วยนะอ่าเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะครับนี่นะสามารถพับได้นะครับ เก็บของได้เยอะขึ้นนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้สี่จุดนะครับตัวหนังสือตัวโลโก้อยู่ครบหมดเลยนะไฟเบรกด้วยสามมีให้นะครับนะเปิดขึ้นมาดู นะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะครับโครงสร้างสวยๆเดิมๆนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนรับประกันโครงสร้างได้เลยนะครับนะแผ่นยงแผ่นยางวางอยู่ครบหมดเลยนะครับ รถปีสิบสองนะ NissanMarch นะครับ หนึ่งจุดสอง วี แอล ตัว TOP ปีสิบสองไมล์แสนสองซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยคันนี้ผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ